สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาสิงห์และราศีสิงห์ คลิปนี้เป็นคลิปรักสามเส้าของชาวสิงห์นะคะ ในช่วงวันที่ สิบหก สิงหาถึง สามสิบ กันยายนประมาณเดือนครึ่งนะคะ ดูได้ทั้งลัคนาและราศีใครสะดวกดูแบบไหนก็ได้ดูทั้งสองอย่างควบคู่กันก็ได้ แต่ช่องเราก็จะอิงตามลัคนาไว้ก่อนนะคะ ดูเน้นที่ลัคนาก่อนละกัน ส่วนใครอยากดูตามราศีวันที่ก็จะแบ่งแบบไทยนะคะ สิบเจ็ด สิงหาถึง สิบหก กันยา คือคนที่อยู่ในราศีสิงห์ เดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่สามสำรับนะคะ สำรับแรกเป็นไพ่ของสิงห์ สำรับที่สองเป็นคู่ของสิงห์ แล้วก็สำรับที่สามเป็นบุคคลที่สามที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ของท่านนะคะ เรื่องราวเป็นการอ่านภาพรวมอาจจะตรงหรืออาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ แล้วก็เรื่องราวทั้งสามฝ่ายสามารถเกิดสลับด้านกันได้ด้วย เดี๋ยวเรามาเริ่มกันขอไพ่ให้กับชาวลัคนาสิงห์และราศีสิงห์ค่ะ คลิปเฉพาะคนที่มีรักสามเส้าเท่านั้นนะคะ ชาวสิงห์จะเป็นยังไงบ้างเดือนครึ่งนี้ ไพ่ห้าดาบ อาจจะมีการทะเลาะกันเกิดขึ้นกับคนรักนะคะ หรืออาจถ้าไม่ใช่ทะเลาะก็อาจจะเป็นความรู้สึกที่ห่างเหินเนาะต่างคนต่างอยู่ไม่ไม่คุยกันไม่ไม่มองหน้ากันเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยขัดแย้งนะคะ มันเป็นไพ่ไพ่ของความขัดแย้งแล้วก็เป็นไพ่แฮงแมนโอ้ก็สถานการณ์ตึงเครียดเหมือนกันนะคะ ถ้ามีแฮงแมนเข้ามามันเป็นสภาพที่กล้ำกลืนฝืนทนมานานแล้ว รักสามเส้านี้ของคุณอาจจะเกิดขึ้นมาเป็นระยะเวลาอันยาวนานสักพักหนึ่งใหญ่ๆแล้วก็ได้นะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็ยังเคลียร์กันไม่จบ ยิ่งนับวันเฉพาะสองใบนี้นะ ยิ่งนับวันยิ่งยิ่งหนักข้อไปเรื่อยๆ คือแบบเอ่อไม่คุยกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต่างคนต่างต่างมีมุมของใครของมันไพ่ Justice บางท่านอาจจะรู้สึกอยากที่จะหย่าหรือเลิกรากัน ใครที่แต่งงานแล้วจดทะเบียนแล้วอาจจะรู้สึกว่าคุณอยากจะหย่ากับเขาหรือเขาอยากจะหย่ากับคุณก็ได้นะคะ หรือเอ่อกำลังตัดสินใจว่าจะเลิกกันดีไหมอืมปิดท้ายที่ไพ่ The Death คุณอยากจบ เพราะว่าเพราะว่าสิงห์รู้สึกว่าสิงห์เอ่ออึดอัดมานานแล้วนะคะ เป็นแฮงแมนอะอึดอัดมานานแล้วมันทุกข์ระทมมานานมากพอแล้ว แล้วก็จะคุยกันทีไรก็ไม่ลงตัวเออคือไม่ลงรอยสักทีนะคะณตอนนี้จะสามารถเลิกได้ไหมหนึ่งเดือนครึ่งนี้จะเลิกไหมจะเลิกไหมพลังงานบางท่านอาจจะไม่ได้ตรงตามนี้ก็ได้นะคะ ส่วนใหญ่อยากจะเลิกนะ กับรักสามเส้านี้แล้วจะเลิกได้ไหม มันมีความเอ่ออาวรณ์อยู่นะคะ มันมีความอาวรณ์กับความรักความสัมพันธ์นี้อยู่ คือลึกๆอ่ะก็คือรอยังยังรอเขากลับมาหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือหรือเราเองก็ตัดเขาไม่ขาดแต่อยากจะเลิกนะเพราะมันเหนื่อยแล้วมันเจ็บแล้วก็มันทะเลาะกันตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า บทจะเลิกเอาจริงๆก็คิดถึงเขาอยู่ดีนั่นแหละนะคะ ถ้าสมมุติว่าอ่ะเดี๋ยวนะขออีกใบหนึ่งจะเลิกได้ไหม ไพ่ หนึ่งไม้เท้า เลิกได้หรือเปล่าเอ่ยไพ่เจ็ดถ้วย อืม ใบสุดท้ายนะคะเป็น The Magician ผู้อ่านว่าน่าจะยังเลิกไม่ได้แต่มันเป็นความรู้สึกของท่านที่อยากจะเลิกมากๆคือไม่ใช่ว่าเราไม่รักเขานะคะคือมันรักมากนะคะแต่ว่าความวุ่นวายที่มันเกิดขึ้นเอ่อเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นน่ะมันทำให้เราเหนื่อยมากๆแต่ว่า พอจะไปแล้วมันก็ฝันถึงเขานะคะไปไม่สุดอะ เหมือนกับถ้ามีโอกาสก็ก็ยังอยากจะรอโอกาสนั้นอยู่อะเดี๋ยวมาดูไพ่ของเขาบ้างนะคะว่าจะเป็นยังไง คนรักของสิงห์นะคะคนรักของสิงห์ จะเป็นยังไงบ้าง The Star เก้าเหรียญ ดูเขา ดูเขาเอ่อไม่ค่อยเครียดเท่าคุณนะนะโอ้ว่ะ my god <laughs> มีสิบดาบเข้ามาสุดท้าย บางคู่อาจจะได้ ห่างกันสักพักหนึ่งหรือแยกกันอยู่นะคะ ดูสิเขาแบบไปใช้ชีวิตที่แบบว่าพักผ่อนกายาเออเขาเรียกพักผ่อนกายา เออเขาไปพักผ่อนกายและใจของเขาได้ได้ดีมากคือมันเป็นช่วงเวลาที่เขาจะจะไม่ติดต่อกับคุณหรืออาจจะแยกกันอยู่ห่างกันสักพักหนึ่งหรือยุติความสัมพันธ์สักระยะหนึ่งไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาจะใช้ช่วงเวลาที่ห่างกับคุณเนี่ยไปเยียวยาตัวเองไปดูแลตัวเองไปทำไปอยู่แบบให้สบายใจที่สุดอะไรเงี้ยเพราะว่าไพ่ของเขาดูดูไปใช้ชีวิตคนเดียวแบบสบายใจหลังจากที่ หลังจากที่ห่างกับคุณไปนะเขามีเวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้นเขาดูแลตัวเองดีขึ้นเขารู้สึกสบายใจขึ้น ขอไพ่สองใบเพิ่มเติมให้กับคนรักของสิงห์นะคะช่วยขยายให้หน่อย ถัดจากสิบดาบ ไปปลีกตัวอยู่กับตัวเองจริงๆไหมหรือว่าเลิกไปเลยหรือว่ายังไงคะคนรักของสิงห์ โอ้จริงๆด้วยค่ะคือเขาขอไม่เราก็เขาอะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะมีการ เอ่อหรือว่าตกลงกันทั้งสองฝ่ายก็ได้มีการห่างกันนะคะ มีการห่างกันมีการ ไม่เจอกันสักพักสักระยะหนึ่งแล้วเขาดูไพ่ของเขานี่คือเขาไปใช้ชีวิตคนเดียวอะ เขาทำตัวเหมือนเขาโสดอะตอนเนี้ยนะคะอืมเนี่ยไพ่ของคนโสด <laughs> ล้วนๆเลย ค่อนข้างชัดนะว่าเขาจะ ขอไปใช้ชีวิตคนเดียวนะคะแต่ว่าตรงเนี้ยไม่ใช่ว่าเขาจะเลิกถาวรนะคะ เขาอาจจะกลับไปอยู่บ้านของเขาก็ได้นะ <laughs> สมมติว่าใครที่อยู่บ้านเดียวกันอาจจะกลับไปอยู่บ้านคุณพ่อคุณแม่หรือไปอยู่ต่างจังหวัดสักระยะหนึ่ง แยกกันอยู่สักพักหนึ่งอะนะคะ อีกหนึ่งใบ อีกหนึ่งใบ ไปเรื่อยๆ เนี่ยมันไม่ใช่การเลิกเลิกขาด ผ่านไปสักระยะหนึ่งสบายใจหรือว่ารู้สึกว่า เอ่อแข็งแรงขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะกลับมา คราวนี้มาดูบุคคลที่สามนะคะ บุคคลที่สาม ขอไปให้กับบุคคลที่สามนะคะ หลักๆสี่ใบก่อน บุคคลที่สามเป็นอย่างว้าว ได้ไพ่ใบเดียวกันกับที่สิงห์ได้เลยอ่ะ สิงห์คุณได้ห้าดาบนะ เป็นการทะเลาะแยกทาง แยกกันอยู่พักหนึ่ง ไม่เจอกันพักหนึ่ง คนที่สามก็เช่นกัน คนกลางหรือว่าแฟนของสิงห์เนี่ยนะคะ ที่คบซ้อนเนี่ยนะคะ เขาไม่ไปอยู่ทั้งกับสิงห์ แล้วก็เขาไม่ไปอยู่ทั้งกับบุคคลที่สาม เดี๋ยวดูอีกก่อน บุคคลที่สามค่ะ ใบที่สอง ห้าดาบแล้วเป็นยังไงต่อคะ ว้าว ห่างกันสักพักจริงๆ ไพ่ห่างกันสักพักอะห่างไปทั้งสองฝ่าย ห่างทั้งกับสิงห์ด้วย แล้วก็ห่างทั้งกับบุคคลที่สามด้วย อืม คนที่สามอาจจะอยู่ต่างถิ่นแดนไกลหรือคนละ อาจจะอยู่คนละพื้นที่ แต่ว่าไม่ว่าจะอยู่ใกล้หรืออยู่ไกลก็จะมีการห่างกันเกิดขึ้น กับบุคคลที่สามเช่นกันนะ บุคคลที่สาม โอ้โห หกถ้วย คุณได้หกเหรียญ เขาได้หกถ้วย มันเป็น มันเป็นไพ่ของการ การคิดถึงไงนะคะ การอะไรอาวรณ์อะ การคิดถึงความสัมพันธ์นะคะ คนที่สามก็คล้ายๆกันกับอารมณ์ของสิงห์ มีการห่างกันแต่ก็ยังคิดถึงอยู่ ว้า ได้ไพ่เดียวกันกับแฟนของสิงห์ อันนี้แฟนของสิงห์ อันนี้บุคคลที่สามนะคะ ยังคงเฝ้ารอดูอยู่ คนที่คบซ้อนเองก็ไม่ได้เลือกฝ่ายสิงห์ ไม่ได้เลือกฝ่ายบุคคลที่สามด้วย แต่เลือกที่จะห่างทั้งสองฝ่ายแล้วเขาไปอยู่คนเดียวนะคะ ขอไพ่กับบุคคลที่สามอีกสองใบนะคะ บุคคลที่สามได้ไพ่ใบเดียวกันกับสิงห์ เออ เพราะฉะนั้นสถานการณ์ของสิงห์กับของคนที่สามไม่ต่างกันเลยนะคะ แฮงแมนทั้งคู่ อันนี้ของเขาห้าดาบ แล้ว แล้วก็อันนี้ของสิงห์ห้าดาบ ตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นคนที่หนึ่งหรือคนที่สาม เพราะว่าคนที่สองเขาลอยตัวค่ะ คาราคาซังเอาไว้แบบนั้น แล้วเขาก็เลือกที่จะไปอยู่คนเดียวให้สบายใจที่สุด อีกหนึ่งใบนะคะ ของคนที่สาม เนี่ยค่ะ ยังไม่มีการที่จะจบแบบตัดขาดถาวรนะคะ ยังแอบมองอยู่ยังแอบมองอยู่เนี่ยยังไงก็แอบมองอยู่ เพราะว่าคิดถึงอยู่มันตัดใจยังไม่ได้นะคะ ตัดความสัมพันธ์ยังไม่ได้ ตัดใจยังไม่ได้ โอเค เรื่องราวประมาณนี้นะ บรรยากาศเดือนครึ่งนะคะ ของรักสามเส้าของชาวสิงห์ผู้อ่านอาจจะตีความวกไปวนมานะ เพราะว่าไพ่เขาเขาวนอยู่พลังงานแบบนี้นะคะ ทั้งสามคนนะ ยังไม่เห็นทางออกที่ชัดเจนว่าว่าสรุปแล้วที่อยากจะเลิกเนี่ยเลิกได้หรือเปล่า อยากจะหย่าหย่าได้ไหมนะคะ ตรงนี้มันเป็นความคาราคาซังอยู่ ช่วงระยะนี้ก็เลยสามคนสามทางไปก่อน แต่ยังไม่ขาดจากกันนะคะ ประมาณนี้เนาะสำหรับชาวลัคนาสิงห์ราศีสิงห์รักสามเส้านะคะอาจจะตรงอาจจะไม่ตรงเพื่อนๆไม่ต้องซีเรียสนะคะ ฟังเพื่อความบันเทิงฟังเพื่อสนุกสนานเป็นแนวทางไปก็แล้วกันมัน มันก็แค่การดูดวงแบบภาพรวมนะคะ มันไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นการดูดวงส่วนตัวนะก็เลยเอาไปตัดสินอะไรในชีวิตจริงยังไม่ได้หรอกนะคะ โอเค ขอบคุณมากๆทุกๆการเข้ามารับชมนะคะ คลิปนี้เวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อๆไป สวัสดีค่ะ